ทีนี้มาเรื่องของถุงผ้าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับถุงผ้าก็มีปัญหาอีกเหมือนกันนะฮะบางคนนะครับปลูกถุงผ้านะครับแล้วอันนี้ก็เจอด้วยตัวเองเหมือนกันนะฮะคือลืมเปิดตูด นะครับเมื่อไหร่ลืมเปิดตูดรากมันเป็นแบบไหนฮะรากก็ม้วนอยู่ข้างในครับมันไปต่อไม่ได้นะครับแล้วมันเป็นที่สะสมความชื้นสะสมไม่พออันนี้มีปัญหาตรงไหนอีกรู้ไหมถุงผ้านี้นะครับอันนี้ทาต้องทาป้องกันเชื้อรานะครับ copper มาช่วยต้องใช้ copper มาช่วยหลังๆบางทีเอาไม่อยู่ฮะใช้น้ำหยดครับน้ำหยดนี่คือ ถือว่าเป็นตัวอันตรายตัวหนึ่งสำหรับเรื่องของการ ปลูกนะครับปรากฏว่าบางครั้งเราไม่ได้เดินดูนะครับ มันก็หัวมันตันฮะ แล้วมันน้ำมันไม่ลงแล้วมันก็ตายครับ ตายหนึ่งต้นก็ตังก็หายไปเรื่อยๆเนาะตังก็หายไปทุกวันนะครับตั้งแต่เริ่มปลูก100ต้นนะครับตายไปด้วยนี้ด้วยโน้นด้วยนั้นนะครับพอโตแล้วยังตายอีก เหลือกี่บาท <laughs> เหลือไม่กี่บาทเพราะใครที่ฝันต้องมีความตั้งใจกับมันจริงๆครับ อันนี้นะครับโอ้โหน้ำหยดโอ้โหน้ำแอร์พอร์ตนะครับอันนี้ใส่ถุงอันนี้ใส่ถุงปักชำอันนี้ทำได้สวยเห็นไหมฮะทำไอ้แต่งยอดได้สวยนะครับอันนี้นะครับหรือว่าเอาไปปลูกในกระสอบป่านหรือว่าในถังคอนกรีตถังคอนกรีตก็ปลูกได้ครับแต่ก็มีปัญหาเหมือนกันพอรากมันเต็มแล้วมันก็ตึกแค่นั้น นะครับแต่ว่าถ้าเราทำใจได้ก็โอเคนะครับก็แล้วแต่ทุกคนนะฮะแล้วแต่ประสบการณ์แล้วแต่สิ่งที่เรามีนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาให้เห็นหลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นการขนส่งต้นพันธุ์เมื่อก่อนเนี่ยห้ามขนส่งต้นพันธุ์ครับ ก่อนหน้านี้นะห้ามเคลื่อนย้ายเพราะว่ากัญชาเนี่ยถือว่าเป็นสารยาเสพติดก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เราต้องขนส่งอย่างนี้แหละครับต้องมีรถขนส่งพร้อมเพาะได้เมล็ดแช่เมล็ดลงหยอดได้คืนเดียวต้องเคลื่อนย้ายก่อนที่จะเป็นต้น กฎหมายไทยสุดยอดใครเป็นคนเขียนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> สุดยอดนะครับพวกเกษตรกรทั้งหลาย <coughs> สิ่งที่เกษตรกรทำได้ก็คือต้องทำตามกฎนั้น ผมต้องเคลื่อนย้ายของเม็ดพันธุ์เนี่ยต้นพันธุ์ที่กำลังจะงอกเนี่ยมาที่ฟาร์มแล้วก็มาทำงานกันต่อที่ฟาร์มถ้าเคลื่อนย้ายหลังจากนั้นโดนจับ นะครับตำรวจเราก็น่ารักเนาะนะครับ ก็มีบัญชีมีอะไรเรียบร้อยนะครับทำกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับอันนี้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับทำแล้วจริงๆนะครับอันนี้ <laughs> กฎหมายเมื่อ2 ปีที่แล้วโหทำให้เราเหนื่อยมากนะฮะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการปลูกครับจากต้นเล็กเลยนะครับปลูกไปเสร็จเรียบร้อยอันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเดือนหนึ่งผ่านไปมันยังไม่โตเลยครับมันยังนอนนิ่งๆอยู่เลย นะครับเพราะว่ามันเจอความร้อน พอความร้อนปุ๊บ ดินน้ำมันจะเดือดเลยข้างในเป็นกรดครับ พอเป็นกรดไปเลยครับรากหงิกเลยฉันออกไปไหนไม่ได้นะครับแล้วก็ตายหมดครับ อันนี้ก็ปลูก ปรากฏว่าปลูกแปลงเปิดอย่างนี้แล้วไม่คลุมอะไรเลยโตไวกว่า อันนี้แปลงนี้ <laughs> มันไม่โตดูสภาพเห็นไหมครับ ดูสภาพฮะ นะครับปลูกไปไม่โตอันนี้บ้านผมเองนะครับข้างบนเนี่ยหลัง ครับ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะครับเกษตรกรปลูกโอเคนะครับอันนี้ก็แปลงที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับแปลงนี้ปรากฏว่าเราทำ slope ไล่ลง น้ำมีปัญหาไหมโคตรมีปัญหาเลยครับเรื่องน้ำเพราะมันจะไปกองที่ปลายครับ ไอ้ต้นมันไม่มีน้ำให้เรา ให้ต้นไม้ที่ผมกินน้ำด้วยได้ป่ะครับพูดถึงเรื่องน้ำ นะครับแล้วก็อันนี้หลังๆมาที่บอกไปนะครับว่าเราปรับอันนี้ปล่อยทิ้งไว้ไม่มีเวลาฮะ อันนี้ไม่ได้ต้องการทำต้นสูงนะปรากฏว่าไม่ทันนะเอาไม่ทันเตรียมดินไม่ทันลงปุ๋ยไม่ทันแล้งมาพอดีระบบน้ำไม่เสร็จ ปล่อยไว้อย่างนี้เจ๊งเลยครับต้นมันแย่งกันขึ้นตอนแรกว่าจะคือถ้าเมื่อไหร่มันต้องชะลูดอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องแต่งกิ่งตั้งแต่ตอนแรกนะครับต้องแต่งกิ่งตั้งแต่ตอนแรกอันนี้ปลูกไปเถอะ นะครับปลูกเล่นๆได้ แต่ไม่ได้อะไรเลย นะครับเพราะว่ากิ่ง <coughs> มันจะเซนซิทีฟต่อการเปลี่ยนแปลงของเวลาเมื่อเวลามันผ่านไปมันแก่แล้วหมายถึงว่าแก่แล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่โต นะครับเพราะฉะนั้น timing ของการที่จะเตรียมต้นกล้าสำคัญ แล้วก็ต้องให้เขาโตต่อเนื่องทุกวัน นะครับให้เขาโตต่อเนื่องได้ทุกวันนะครับ บางคนที่รักต้นไม้นะครับ ก็เป็นคนที่ปลูกได้คนที่ไม่ ทิ้งขว้างๆนะครับพวกนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับน้ำอันนี้ต้นเล็กๆครับยังไม่ไหวก็ใช้สเปรย์น้ำเดินเอาก่อน นะครับระบบน้ำพุ่งระบบน้ำผุดระบบน้ำหยดระบบน้ำอะไรมีหมดแล้วทุกอย่างนะครับระบบน้ำท่วมท่วมร่องนะครับหรือว่าบางทีน้ำมันหมดครับต้องใช้สายยางปั๊มมาก็ต้องจำเป็นต้องใช้เหมือนกันก็แล้วแต่นะครับข้อดีข้อเสียมีหมดเลย ระบบน้ำพุ่งดีมากครับน้ำถูฉ่ำมากเลยปัญหาก็คือต้องใช้น้ำเยอะ แล้วปัญหาของมันอีกอย่างหนึ่งเมื่อไหร่เราวางแล้วนะครับไอ้ท่อมันปลิวครับลมพัดมาปุ๊บมันพลิกอีกแล้ว ใช้แรงงานคนเยอะเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ระบบน้ำพุ่ง ผมแนะนำนะว่าอย่าไปซื้อมัน ถูกกว่าระบบน้ำหยดไอ้ <coughs> ระบบท่ออันนี้ก็จริงนะครับระบบท่อแบบนี้ก็จริงแต่ว่า มันเหนื่อยต้องใช้แรงงานแล้วกว่าจะรดน้ำเสร็จนะครับระบบน้ำพุ่งโอ้โหนานมากเลยนะครับ ระบบน้ำท่วมแบบนี้ดีไหมดีครับต้นทุนถูกครับ แต่ว่าถ้าเป็นดินเหนียวมันจะขังไว้นานแล้วพวกอะไรที่มาหาเรา นะครับพวกเชื้อรานะครับมาเต็มเลยอย่าลืมนะพวกซีเลียของเชื้อราพวกนี้มันเป็นนักว่ายน้ำชั้นดีเลย เมื่อไหร่น้ำท่วมขังมันจะเชื่อมกันหมดเลยเพราะฉะนั้นมีหนึ่งต้นเกิดขึ้นไตรโคโดมาเอาอยู่ไหม ไม่อยู่ ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการอย่าให้มันมีอย่าให้มันเกิดมันมีอยู่ไหมในสภาพธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะต้องควบคุมสภาพธรรมชาติให้ได้ความชื้นที่มันไม่พอเหมาะกับการว่ายน้ำของพวกมันนะครับแค่นั้นเองอย่าไปคิดอะไรมากไม่ต้องรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ไม่รู้จักแหละเอาแค่นั้นแล้วเราจะรักษามันรอดนะครับ อันนี้ ตอนหลังก็พัฒนาเตรียมมาเรื่อยๆครับเปลี่ยนมาใช้โซลีนอยด์เริ่มคุมวาล์วนะครับดีไหมดีครับประหยัดแรงคนแต่ คนมันขี้เกียจครับ เชื่อไหมฮะว่ามันเสียหายเพราะระบบเทคโนโลยีต้องรื้อระบบ อัตโนมัติทิ้ง เป็นอัตโนมือ นะครับ จากคุมบนโทรศัพท์มือถือนั่งดูที่บ้าน ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้กับพืชพวกนี้นะครับ คือถ้าเราต้องดูด้วยสายตาทุกต้น ต้องเดินดูกับมันทุกต้นต้องทำความเข้าใจกับมันทุกต้นทุกต้นเหมือนกันไหม ใครเคยหนุ่มๆทั้งหลายใครเคยมีแฟนหลายคนบ้าง นิสัยของแต่ละคนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันครับ ไอ้กัญชานี่ก็เหมือนกันเลยนะครับมันเอาแต่ใจตัวเองต้นหนึ่งมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้เราชวนไปกินข้าวมันไม่กินอ่ะฉันจะกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระบบน้ำพุ่งที่ทำโอ้สวยมากเลยอันนี้คือ test นะครับ test เมื่อไหร่ต้นมันขึ้นไปแล้วนะครับรากหญ้ามันก็ขึ้นลมมันก็ปลิวครับกลับมาตอนเย็นก็พลิกกันอีกแล้วนะครับ4 โมงเย็นเริ่มพลิกนะครับ6 โมงเย็นเริ่มให้น้ำ <laughs> นึกภาพออกไหมสัก5 ไร่นะครับพื้นที่กว้างๆพื้นที่10 ไร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมไม่แนะนำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบแข็งอันนี้ สุดท้ายผมมาใช้มินิสปริงเกอร์ครับ มินิสปริงเกอร์คือทางออกที่ดี ไม่ใช่ที่สุดนะผมไม่ใช่คำว่าที่สุดเพราะว่ามันอาจจะมีวิธีการอื่นที่ทุกคนแตกต่างกัน แล้วก็ต้องคว่ำหัวมันลง นะครับ เมื่อไหร่อย่างนี้เนี่ยมันจะบานออกข้างๆ ผมคว่ำหัวมันลงครับทั้งหมดมันก็จะกองอยู่ที่พื้นตรงนั้นนะครับแล้วก็ละลายน้ำได้ดี นะครับ พอเราทำเป็นอันนี้เป็นน้ำพุ่งเนาะอันนี้น้ำหยดที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตายครับ เพราะมันหยดลงจึ้งดึงที่เดิมแล้วรากมันก็จะมากองอยู่ที่เดิมตรงอื่นไม่ไปนะครับ ทันทีที่มันหยดลงไปซึมลงไปมันไม่ได้ซึมทฤษฎีมันคือซึมไปทั้งหมดใช่ไหมนั่นคือทฤษฎีแต่ว่าพอของจริงปุ๊บมันไม่ได้ซึมไปอย่างนั้นฮะ มันก็คือลงตรงไหนรากมันมาจ่ออยู่แล้วรากมันก็มากองตรงนี้มันก็ดูดตรงนั้นนะครับตรงอื่นไม่ได้ไปละนะครับมันถูกกินไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นระบบน้ำหยดถ้าจะใส่ต้องใส่หลายหัว นะครับใส่หลายหัวใส่หลายพื้นที่เพื่อที่ให้ครอบคลุมนะครับในส่วนของการหยดนะครับก็สุดท้ายผมก็มาจบอยู่ที่ระบบสปริงเกอร์นะครับ ถ้าเกิดเราพัฒนาต่อ ขี้เกียจมากขึ้น วันนี้เราทำเชิงการแพทย์เนาะทั้งหมดปุ๋ยทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นอินทรีย์ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ไปหาเอาเองก็แล้วกันครับเยอะแยะมากมายนะครับท่านสามารถทำเองได้ ท่านสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับพวกนี้ได้ไหมได้เลยครับสบายมาก นะครับใส่ถังออกไปปั๊มทำเวลาทำตู้ control ตามที่เราต้องการเลยครับเทคโนโลยีขนาดไหนก็ได้ นะครับยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ตังของเรา นะครับแต่ว่าขอแนะนำไว้ก่อนว่าเมื่อไหร่ยิ่งเทคโนโลยีมาก ความสูญเสียก็จะยิ่งมากขึ้นตามลำดับเพราะว่าคนจะไม่ดู นะครับยังจำเป็นต้องใช้คนถ้าเราทำเป็นอาชีพ ถ้าเราทำเป็นอาชีพนะครับ ก็ พื้นที่คำว่าเป็นอาชีพนี้ไม่ใช่พื้นที่ไร่เดียวนะมันกว้างกว่านั้นนะครับก็มีปั๊มมีอะไรก็เป็นระบบปกติครับ เราสามารถเอามาใช้ได้อันนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับต่อท่อมาสร้างระบบกลไกแต่ว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้เราไม่ใช้อัตโนมัติละ นะครับเราใช้อัตโนมือคือคนงานจะต้องไปเปิดครับ เปิดจึ้งแล้วก็เดินดู นะครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเซนซิทีฟมากโดยเฉพาะพวกอุปกรณ์ไฟฟ้ามาใช้กับน้ำ นะครับมันยังไงมันก็ไม่เสถียร นะครับยังไงมันก็ไม่เสถียร เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้คนในการที่จะสังเกตการอยู่นะครับ มาถึงระบบไฟฟ้า เมื่อกี้ผมพูดถึง12 12นะครับ12 12ก็คือกลางวัน12กลางคืน12ใช่ไหมพันที่เราเลือกมาประเทศไทยมันเป็นอย่างนั้น กลางวันกลางคืนมันเท่ากันแต่ในฝรั่งเนี่ยกลางวันกลางคืนมันไม่เท่ากันมันสามารถกำหนดได้6ชั่วโมง นะครับแสงนะครับ6ชั่วโมงอะไรพวกนี้นะครับแต่บ้านเรามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับลองมาหมดแล้วครับ ไฟเป็นราวอย่างนี้นะครับหลอดไส้หลอดตะเกียบหลอด ไม่เชื่อใครไงคือไม่เชื่อใครนะครับไม่เชื่อใครเหตุผลที่ไม่เชื่อใครก็เพราะว่าซื้อของฝรั่งเป็นไงฮะ โคมเท่าไหร่ใครเคยซื้อแล้วบ้าง 3,000 4,000 นั่นคือโคมหนึ่งเซตหนึ่งนะครับแล้วใช้ได้ไม่กี่ต้น นะครับ LED ที่ซื้อมา มันต้องปรับฮะสุดท้ายนะครับเราก็ใช้ สปอตไลท์ก็ใช้นะครับทุกอย่างครับที่ลองมาสุดท้ายมันก็เหลือ LED ฮะ LED ธรรมดาหลอดละ ถ้าเมืองไทยก็อยู่ประมาณ สัก เท่าไหร่ดีประมาณสัก75 บาท100 บาทประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าสั่งเป็นล็อตใหญ่ๆเนาะ ล็อตหนึ่งก็ราคาก็ประมาณไม่เกิน50 บาทต่อหนึ่งหลอดประมาณผมใช้หลอด25 วัตต์ครับเดี๋ยวนี้นะฮะหลอดนี้นะฮะหลอด25 วัตต์ นะครับวางเป็นราวเลย นะครับ ระยะห่างนะครับ สำคัญฮะ ระยะห่างจากหลอดไฟถึงตัวต้นนะครับ ประมาณ25 เซน มันศอกนึงครับประมาณศอกนึงประมาณนั้น นะครับมันโตขึ้น ก็ดึงมันขึ้น นะครับมันโตขึ้นก็ดึงมันขึ้น นะครับเลี้ยงไปประมาณ2 เดือนมันสร้างเต็มที่แล้ว นะครับเราก็หยุดไฟครับ พอหยุดไฟเสร็จแล้วมันก็ออกดอกทันที นะครับทันทีเลยนะมันไม่เก่งมากเลยครับถ้าเรามีไฟอยู่มันไม่ออกดอกครับ ปีนึงมันก็ยังไม่ออกดอกนะครับแต่พอหยุดไฟปุ๊บเมื่อไหร่ทันทีทันใดเลยนะครับเก่งที่สุดเลยเพราะฉะนั้นทำไมต้องเตรียมต้นกล้าให้มันเท่ากัน